สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมยุโรปในช่อง europettn ครับผมทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในห้องสตูนะครับผมผมเป็น คนแรกเลยก็ว่านะที่มามาทำการตั้งบูธตรงนี้นะไม่ใช่ตั้งบูธสิเขาเรียกอะไรตั้งเอ่อตั้ง pin pin up งานนะทุกคนนะนี่คืองานของผมนะทุกคนเดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะทุกคน เอ้ย อ๋อมันเที่ยงคืนเลยนะทุกคนมาเลยเป็นวันที่ยี่สิบสองนะทุกคนซึ่ง ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกห้านะทุกคนคือเป็นวันที่ต้อง pin up เป็น final นะทุกคนต้องทำการ present นะทุกคนซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีผมจะมาเปิดงานเกือบทุกชิ้นนะทุกคนเกือบทุกชิ้นให้ทุกคนดูนะเอองานตั้งแต่แบบเปิดเทอมตั้งแต่เทอมแรกจนถึงจบเทอมหนึ่งนะทุกคนใช่กลางภาคปลายภาคของวิชาสตู พี ที เอ นะทุกคน ค่อนข้างที่จะเยอะและมหาศาลมากนะแล้วก็สูญเสียไปเยอะมากเลยนะคนเรื่อง เรื่องเงินนะทุกคนคือพยายามประหยัดมากเลยนะคือผมทำโมที่ ผมว่าผมผมว่าผมพยายามประหยัดกับโมตัวเองสุดๆแล้วนะทุกคนคือน้องโมเบียว โมเดลนะทุกคนโมเดลอ่า เนี่ยนะก็เดี๋ยวเราไป ก็เดี๋ยวเราไปดูงานทุกตัวกันเลยนะทุกคนไปไปดูทีละตัวกัน นี่นะทุกคนงานนี้เป็นวาดหน้าเพื่อนหนึ่งชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะเสร็จปุ๊บพอวาดเสร็จหนึ่งชั่วโมงเขาให้วาดอันนี้ให้เวลาห้านาทีวาดเหมือนเดิมนะทุกคนซึ่งก็ได้ประมาณนั้นอันนี้ก็วาด story เพื่อนไม่มีอะไร อันนี้วาด story ชีวิตตัวเองนะทุกคน เอ่อเป็น เป็นเอ่อวาดไอ้ทัศนียภาพนะทุกคนใช่วาดทัศนียภาพนะ อันนี้วาดทัศนียภาพอันนี้ไปสวนเบญจกิติมั้งไปกับเพื่อนๆนะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนสวยมากแล้วก็วาดมาอันนี้ วาดปรากฏการณ์นะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็ นี่วาดอะไรวะ วาดห้องตัวเองใช่นี่คือ อันนี้หอผมนะเออยังไม่ได้ทำรีวิวหอเลยทุกคนจบไปหนึ่งเทอมแล้ว อันนี้เขาแบบว่าเหมือนพูดทำนองว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ใน มุมมองไหนที่เราไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรไม่มีอุปกรณ์ในการใช้วาดนะก็นี่เลยเขาก็เลยให้เราไปหาอุปกรณ์อะไรก็ได้มาวาดนะอันนี้กระดาษลังกระดาษทิชชู่ อันนี้กระดาษไขเผื่อทุกคนไม่เข้าใจเอ้ยทุกคนไม่รู้จักนะ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวมีเหลือ ไม่เป็นไรอันนี้เป็นกระดาษไขนะเผื่อเผื่อเผื่อมีใครไม่รู้จักก็กระดาษไขมันจะเป็นกระดาษบางๆที่สามารถทับได้นะทุกคนเห็นปะอันนี้คือมันข้างหลังนี่คือกระดาษจริงๆนี่คือกระดาษไขที่ทับสอง layer นะ งานนี้เหมือนเอ้ยไม่ใช่เหมือนงานนี้ได้ A ด้วยเออมีการต่อเติมนู่นนี่นั่นนะผมก็ต่อเติมอันนี้ยิมเจ็ดของสถานเอ้ยยิมเจ็ดของมธนะก็หลายๆคนน่าจะรู้จัก นี่ เอ้ยจำไม่ได้นี้ได้ A หรือเปล่านะเออนี่นี่อันนี้ก็เป็นสถาอันนี้คณะผมเองทุกคนที่ผมไปคณะตัวเองนะ ทาดา อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นภายในคณะผมนะใช่อันนี้คืออ๋อวาด exterior ข้างนอกของคณะอันนี้วาด interior ข้างในของคณะนะทุกคนทั้งหมดก็แบบเยอะเยอะมันมีอีกนะมีมีอยู่ซ้อนอยู่ข้างล่าง มีซ้อนอยู่ข้างในนี้อีกใช่ซึ่งอันนี้คือเป็นแค่ของ phase phase ที่หนึ่งนะทุกคนใช่ เนี่ยทุกคนแล้วก็ได้หยิบยื่นหนึ่งในนี้มาเพื่อมาพัฒนาเป็นอันนี้นะแล้วก็พอพัฒนาเป็นอันนี้ก็มันไม่ได้อาจารย์ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวอื่นแล้วก็เลยได้มามองตัวนี้แทนแล้วพอตอนนี้เสร็จปุ๊บก็มาพัฒนาเป็นตัวนี้ พัฒนาเป็นตัวนี้เสร็จก็พัฒนาเป็นตัวนี้ พอตัวนี้มันพัฒนาเป็น Final Model แล้วนะพอมันเป็น Final Model เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีคลาสสุดท้ายเป็นการเล่นเรื่อง texture นะทุกคน พอเล่น texture เนี่ยเขาก็เลยให้มีการเปลี่ยน material นี่ครับเปลี่ยน material เล่น texture นะทุกคนทาดา ไง ค่อนข้างที่จะแจ่มว้าวแจ่มแมว นะทุกคน เนี่ยซึ่งก็พูดตรงๆว่าโมเดลแต่ละชิ้นก็คือเรา เราอะไร นะฮะโมเดลแต่ละชิ้นก็คือออกเงินกันเองหมดเลยนะฮะ นี่คือเงินนี่คือเงินนี่คือเงินนะฮะคือแกะกระดาษนี้เสร็จอะเอาพวกนี้เก็บไว้หมดเลยนะพวกบอร์ดเนี่ยเก็บไว้หมดเลย
เก็บไว้ใช้ต่อ
เก็บไว้ใช้ต่อใช่ไม่กล้าทิ้ง อันนี้ก็จะมีเป็นพวกกระดาษชิ้นเบลเลอร์เบลล่านะทุกคนที่ทำ กระดาษชิ้นใหญ่ๆนะทุกคนที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นองค์ประกอบเสริมสำหรับโมเดล final ของเรานะทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้เลย ใช่แล้วทุกคนก็นะฮะอย่างที่บอกไปว่าโมแต่ละตัวเรานั้นทำมาด้วยหยาดเหงื่อและเลือดของพวกเรานะฮะบางคนก็คือคัตเตอร์บาดนะ
แลนกูโดนคัตเตอร์ไป
เออ อันนี้
บาดนิ้ว
อันนี้เขาอยู่ landscape นะทุกคนภูมิสถาปัตย์นะทุกคน
หน้ากูเชื่อกูไม่ได้นอนหน้ากูไม่ได้นอน
ใช่ เอ้ยไม่เฮีย อ่าโอเคโอเคไม่เห็นหน้าแต่เห็นไปแล้วนะ
เห็นไปแล้วนะ
ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนเขาเพื่อนเขาคือแบบว่าอะไรนะ
คัตเตอร์บาด
คัด ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยปะ
เข้าเข้าด้วย
ทำไมมันมันเป็นยังไงอ๋อเย็บเลยเหรอ
เย็บ เย็บสองเข็ม
โอ้ my god สองเข็มนี่คือภาพรวมองค์ประกอบดูนะไหนตั้ง ไปยืนให้ทุกคนดูปึ๊บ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  ตาดาทุกคนนี่คือมันกว้างมากแต่ทุกคนนึกสภาพอันนี้ AR สถาปัตย์หลักนะทุกคนงานเป็นแค่งานอย่างนี้นะ แต่ ของ landscape ภูมิศาสตร์สถาปัตย์เพื่อนผมอะ งานมันใหญ่กว่า
สามคูณสาม
เออต่างคูณสามเมตรอะเมตรนะ ใช่เขาก็คือโหดมากไอ้นั่นโดนกันไปจะห้าพันกว่าบาทแล้วก็
ห้าพันนี่คือถูกสุด
ห้าพันนี่คือแก๊งถูกสุดเลยนะทุกคนคือแบบ คุณพระช่วย
เป็นงบประหยัดเหรอ
แก๊งงบประหยัดส่วนของผมทั้งหมดเนี่ยเราดาวทั้งหมดเนี่ยผมน่าจะเสีย ทำไมกูก็เกือบพ่อมึงวะ
จริงปะ
เห็นเห็นอย่างนี้ก็ก็ก็เกือบห้าพันนะ เพราะจำได้อะเพราะกูจำได้มันมีเซตหนึ่งที่กูไปซื้อห้าร้อยอีกเซตก็ห้าร้อยแล้วก็ซื้อพวกอุปกรณ์สามสี่ห้าร้อยมันก็รวมๆก็เกือบห้าพันเหมือนกันใช่ซึ่งพูดตรงๆว่า แต่ละสาขานะ <laughs> สิ้นกันไปหลายบาทครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะในคาบชุดนักศึกษาด้วยเออแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะคนเต็มเลยโอเคครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ แจกเมนูกัน นี่คือถามเลยเป็นตรงนี้ ผมคนสุดท้ายครับอาจารย์ อันนั้นไม่ใช่ผมอันนั้นของอาจารย์ สวัสดีครับผมนายพัฒนาพัชรธีรานนท์ครับผมกลุ่มเก้าเลขที่หนึ่งครับผมกลุ่มอาจารย์พิชัยนะครับผม ชื่อของผมนะครับจะคือพัฒนาผมประกอบด้วย T A P A แล้วก็ N A นะครับผม
ทำไมเลือก location ให้เป็นน้ำตกเป็นห้องน้ำตกเอาไว้
เพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อ ตัวโมเดลของผมนะครับมีความเว้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจารย์พอมีความเว้าที่ค่อนข้างจะเยอะผมรู้สึกว่ามันมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันดูตื่นตาตื่นใจแล้วก็แบบมีความไหลผ่านได้ผมคือมันไหลผ่านได้ทั้งอากาศครับอาจารย์แล้วรู้สึกว่าถ้าไหลผ่านแค่อากาศเนี่ยมันมันก็วางที่ไหนอากาศมันก็ไหลผ่านได้อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าน้ำน้ำตกเนี่ยมันก็เป็นไปได้ครับผม
แล้วตอนที่คุณคิดเนี่ยคุณคิดเลือกหลายหลาย location ไหมหรือว่าคิดตั้งแต่แรกเป็น
ผมคิดตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่ามีการวางแผนเอาไว้แต่ก็มีคิดว่าเป็นทุ่งกว้างก็มีครับผมเหมือน
อืม
เอ่อทุ่งกว้างไว้คล้ายๆกับเอ่อแบบสนามฟุตบอลก็แบบเอาวางไว้เป็นทุ่งกว้างอะไรก็ได้แต่รู้สึกว่ามันมันอาจจะยังแบบดูแบบก็แค่วางแม็กเอาไว้เฉยๆผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังดูไม่อะไรยังไม่ตอบโจทย์ความเป็นโมเดลที่รู้สึกว่ามันมีมีความเว้ามีรูมีอะไรที่เราสามารถมองได้ครับผมก็เลยมาจบที่ป่าตรงนี้ครับผมอาจารย์และเป็นมุมนี้ด้วยที่คิดเอาไว้
ระวังผิดกฎหมายกรมอุทยานและกรมป่าไม้นะสร้าง
ไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตครับอาจารย์
สร้างสิ่งก่อสร้าง
ไป
ช่องทับ
ทับพื้นที่ป่าใช่ไหมอาจารย์
ปกติมันต้องปกติต้องถอยร่นแต่ว่ามันเป็นความฝันสถาปนิกนะว่าเราอยากจะไปสร้างอะไรในป่าไปสร้างอะไรบนน้ำซึ่งมันจริงๆมันต้องเป็นที่เอกชนส่วนตัวได้แต่ถ้าเป็นที่ธรรมชาติจริงอ่ะส่วนใหญ่เป็นที่ของ
ครับผม ครับ
แล้วก็ เลยนึกถึงตัว Falling Water House
ใช่ครับจริงๆก็มีอ้างอิงมาจาก Falling Water
เทียบ
ซึ่งซึ่ง
ครับ
เทียบกับปรมาจารย์เลยนะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็มี concept ของการ overlap ของระนาบของตัวนี้ซึ่งคุณลองไปศึกษาเชิงลึกดูอย่าดูแต่รูปมันนะนะ
อ๋อใช่ ได้ครับ
ลองไปศึกษาเชิงลึกดูแล้วก็การเลือก site การเลือกวาง location ตำแหน่งของเขาให้สัมพันธ์กับจังหวะของน้ำซึ่งคุณจะดูได้จาก perspective ที่ที่สถาปนิกอ่ะเขาวางแผนไว้แล้วว่ามันจะเกิดมุมนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าการใช้ concept overlay overlap เนี่ยไม่ใช่จบแค่ตัวสถาปัตยกรรมแต่มันหมายถึงการที่อยู่ร่วมกับ
อ่า
site ด้วยซึ่งมัน ก็ถือว่าคุณทำได้ดี
ครับผม ครับนี่ก็คืออ่างานทั้งหมดของเฟสสองของ Your Name ครับผมอาจารย์ก็ขอบคุณครับ
มีมีปิดด้วยโอเค
งานหมดแล้วครับ
อาจารย์หมดแล้วครับผม ผมผมเป็นคนสุดท้ายครับอาจารย์ของกลุ่มสามเราครับ
นี่เราก็กล่าวกล่าวไปตรงโน้นก็ได้เนาะตรงแดดสองสองนะ
บ๊ายบายอาจารย์เข้ากล้องกับผมไหม
อ่านไว้อยู่ด้วยเหรอ
อ่านไว้ด้วย
ไม่แต่ไม่ได้ไลฟ์นะอ่านไว้เฉยๆนะ
ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์อ่านไว้เฉย
โอเค
นี่อาจารย์ประจำกลุ่มเราเอง
ถ่ายรูปคุณระวังนะถ้าคุณไม่เบลอคุณอาจจะโดนฟ้องได้
โอ้ยยา โดนแล้ว
สามคนเลยนะ
ถ้าไม่เบลอโดนฟ้องนะ
เสร็จแล้วเรานี่คือสภาพเพื่อนๆนะครับ สภาพเพื่อนๆแต่ละคน โอ้โหโยมกันไม่ไหว เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆตุย
ไม่มีแรงพูดแล้ว
อุ้ยอุ้ยเกะกะขอละ
มึงอะเกกะ โอ้โหแบมแต่งตัวเรียบร้อยว่าวันแรกว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมปกติกูก็แต่งเรียบร้อย
ปล่อยหน้ามาด้วยทำหน้ามาโอ้ยน่ารัก
อุ้ยแก
อะไรคะน้องถ่ายวัตถุโบราณทำไมอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยมึง
อะไรนะ
ยืนข้างโมดิ
มึงกับกูยังมีประเด็นต้องทำงานกันอีกเยอะเลย
ทำไม
ก็ทำงานกันไง
อ่า
โอ้ย final
เดี๋ยว
วันไหนวันนี้เหรอ
เป็นงานคู่เหรอ
วันนี้เลยของวันนี้เลย ทำไมอ่ะ
ไฟ final เป็นงานคู่เหรอ
แค่นั้นเป็นงานคู่ใช่ของกู final งานคู่
final กูงานเดี่ยวอะ
ได้
งาน
ไปนอนแป๊บนึงได้ปะ
ไอ้นอนอะไรไม่นอนนอนแล้วแบบจะยาวทำงานต่อเลย
ได้ดีกว่า
เออ
สู้เว้ย
แล้วก็เอ่อปิดเขาเรียกว่าอะไรวะปิด ใช้คำว่าปิดสตูได้ปะใช้คำว่าอะไรดีหมดเวรหมดกรรม ก็ final สตูจบแล้วนะครับทุกคนเหลืออย่างอย่างสุดท้ายคือถ่ายรูปภาพงานทุกอย่างแล้วก็เอาไปทำเป็น port นะทุกคนซึ่งก็อันนี้ก็ไม่น่ายากเราก็ยากแหละเพราะต้องรวมเล่นทำสารบัญ ทำสารบงสารบัญแล้วงานมันเยอะมากนะก็เลยจะต้องต้องเขียนเขียนเลขที่งานด้วยนะงานแต่ละงานจะมีเลขที่ของมันอีกนะทุกคนซึ่งก็ ค่อนข้างวุ่นวายนะทุกคนก็เออโอเควันนี้ก็หมดแล้วครับบ๊ายบายครับ เอ้ยพวกมึงบ๊ายบายกล้องเร็ว บ๊ายบายตื่นมาบ๊ายบายกล้องหน่อยไหมเฮ้ยตื่นมาบ๊ายบายป่ะ นอนเหรอนอนกี่โมง
วันนี้แหละ
โอ้ตอนนี้สภาพนะฮะเด็กถาปัดไม่ได้ไม่ได้นอนนะทุกคนแค่แค่เราเลือกที่จะไม่นอนนะเด็กถาปัด เอ้าสภาพอะไรอะขยะ โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย นี่นะผมตัวอย่างพี่ถาปัดที่แท้จริงต้องอย่างนี้นะครับต้องต้องไม่เห็น
กูปีหนึ่ง
ต้องไม่ก็เดี๋ยวรุ่นน้องดูไงก็ไม่ใช่ปีหนึ่งแล้ว เนี่ยต้องแบบตาดำๆอย่างนี้นี่เห็นนี่หาตัวยากเหี้ยๆเลยนะคนเนี้ย คือแทบไม่ได้เจอเลยนะคนเนี้ย
อีดอกอาจจะอย่างพ่อ
อาจารย์เฮ้ย อาจารย์ใหญ่ไม่ได้แรงไป นี่เขาถือเขาจะดูโหดแต่เขาก็อยู่ในโหมดสีชมพูนะครับคนนี้สวัสดีครับคณบดี อันนี้อะไรนะอาจารย์ เก็บตังค์เหรออาจารย์โอ้โห ค่าตัวค่าตัว
เจอกัน
เจอคณะบดีเชย